กลับมาพบกับเรื่องสนุกๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะสนุกแค่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ วันแรกของการเตรียมงาน เริ่มต้นขึ้นที่ศาลาใหญ่ รสิกา นั่งเป็นประธานอยู่ที่หัวโต๊ะ เบื้องหน้าของนางคือหัวหน้าบ่าวจากแผนกต่างๆ ทั้งหัวหน้าห้องครัว หัวหน้าพนักงานดูแลเรือน และผู้ดูแลคลังพัสดุ ทุกสายตาจับจ้องมาที่นาง รอรับคำสั่ง ในมือของนางคือสมุดบัญชีปีเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยตัวเลข และรายการที่ซับซ้อนจนน่าเวียนหัว นางสูดลมหายใจเข้าช้าๆ พยายามทำให้น้ำเสียงของตนเองดูน่าเชื่อถือที่สุด เรื่องภัตตาหารสำหรับพระสงฆ์ ข้าเห็นว่าปีนี้เราน่าจะลอง ตามธรรมเนียมแล้ว ภัตตาหารสำหรับพระคุณเจ้าต้องเป็นตำรับดั้งเดิมที่สืบทอดกันมานานนะเจ้าคะคุณหนู เอ่อ เช่นนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้น เรื่องการจัดเตรียมสถานที่ การประชุมดำเนินไปอย่างกระท่อนกระแท่น ทุกครั้งที่รสิกาพยายามเสนอความคิดเห็นใดๆ ก็จะถูกขัดด้วยคำว่า ธรรมเนียม หรือแบบแผนที่เคยทำกันมาเสมอ นางรู้ดีว่าเหล่าบ่าวอาวุโสไม่ได้ตั้งใจจะต่อต้านนาง แต่ประสบการณ์และความรู้ที่นางไม่มีนั้น คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่สุด นางไม่ต่างอะไรจากแม่ทัพ ที่พยายามจะออกศึกโดยไม่รู้จักตำราพิชัยสงครามเลย เมื่อการประชุมไร้ผลสิ้นสุดลง รสิกาก็กลับมาที่ห้องพักด้วยความรู้สึกที่ท้อแท้และสิ้นหวัง นางทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงอย่างหมดแรง <sighs> ข้าทำไม่ได้ นางแอบ ข้าทำอะไรไม่ถูกเลย แม้แต่อย่างเดียว พวกเขาไม่ต้องการความคิดเห็นของข้า แต่ต้องการคนที่รู้ธรรมเนียม ซึ่งข้าไม่รู้เลย นางแอบนั่งลงข้างๆเจ้านายของตน นางเป็นเพียงบ่าวตัวเล็กๆ ที่ไม่เข้าใจเรื่องการจัดการที่ซับซ้อน แต่มีสิ่งหนึ่งที่นางรู้ดีว่าใคร คุณหนู บางทีท่านอาจจะไม่ต้องทำทุกอย่างตามตำราก็ได้นะเจ้าคะ คุณหนูอาจจะไม่รู้จักธรรมเนียม แต่คุณหนูรู้จักผู้คนนะเจ้าคะ คำพูดของนางแอบทำให้รสิการฉุกคิดขึ้นมาได้ นางรู้แล้วว่าการพยายามสั่งการในสิ่งที่ตนเองไม่รู้นั้น มีแต่จะนำไปสู่ความล้มเหลว นางไม่มีทางเอาชนะออกพระสีทัศน์ได้ด้วยการเล่นตามหมากของเขา นางต้องสู้ด้วยวิธีของนางเอง บ่ายวันนั้น รัสิกาเดินเข้าไปในเรือนครัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ท่าทีของนางแตกต่างออกไปจากเดิม นางไม่ได้มาในฐานะผู้สั่งการ แต่มาในฐานะขอความช่วยเหลือ นางเดินตรงไปที่ป้าอิ่มที่กำลังง่วนอยู่กับการเตรียมเครื่องแกง ป้าอิ่มจ๊ะ ฉันรู้ดีว่าฉันไม่มีความสามารถในการจัดการอะไรเลย แต่ฉันอยากให้งานบุญครั้งนี้ออกมาดีที่สุด ป้าช่วยสอนอะไรฉันได้ไหม ว่าปกติแล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ป้าอิ่มและบ่าวคนอื่นๆในครัว ต่างพากันชะงัก หันมามองนางเป็นตาเดียวกัน พวกเขาไม่เคยเห็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์ยอมรับในความรู้ของตนเอง และนอบน้อมถึงเพียงนี้มาก่อน ความรู้สึกเคลือบแคลงสงสัยที่มีต่อนางในตอนแรกพลันเปลี่ยนไปเป็นความเมตตา ได้สิเจ้าคะคุณหนู เชิญทางนี้เลยเจ้าค่ะ เดี๋ยวป้าจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะเจ้าคะ หลังจากนั้นเป็นต้นมา รัสิกาก็เปลี่ยนวิธีทำงาน นางใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเรียนรู้จากเหล่าบ่าวในแผนกต่างๆ เขาช่วยป้าอิ่มชิมน้ำแกงในครัว นั่งเลือกผ้ากับหัวหน้าพนักงาน หรือแม้กระทั่งช่วยบ่าวชายจัดเตรียมภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ นางไม่ได้สั่งการแต่รับฟังและขอคำแนะนำจากทุกคน ความอ่อนน้อมและจริงใจของนางได้ซื้อใจเหล่าบ่าวไพร่ในเรือนไปทีละน้อย ออกพระสีทัศน์เฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงนี้อยู่ไกลๆ เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นความโกลาหลและความล้มเหลว แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นการทำงานร่วมกันอย่างราบรื่น ผิดคาด เขาเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเหล่าบ่าวไพร่ที่ทำงานร่วมกับคู่หมั้นของเขา ภาพของนางที่กำลังชิมน้ำแกงอย่างตั้งใจ หรือนั่งพับเพียบอยู่บนพื้น เพื่อเลือกดอกบัวกับพวกบ่าวไพร่ไม่ถือตัว เป็นภาพที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน ผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่ นางไม่ใช่แม่หญิงระเบียบผู้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่สตรีช่างเจรจาที่น่ารำคาญ และก็ไม่ใช่ผู้ก่อกวนที่ไร้เหตุผล นางคือหญิงปริศนาที่ซับซ้อน เย็นวันหนึ่ง ขณะที่รัสิกากำลังตรวจดูรายการของที่ต้องจัดเตรียมซื้อเพิ่ม ป้าอิ่มและหัวหน้าบ่าวชาย ก็ได้เดินเข้ามาพบนางด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล คุณหนูเจ้าคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ เรื่องอันใดหรือป้าอิ่ม บัญชีรายจ่ายปีนี้บานปลายกว่าที่คาดไว้ขอรับ เงินที่คุณหญิงท่านให้มานั้น ไม่เพียงพอสำหรับจัดซื้อของทั้งหมด ให้ทันวันงานแล้วขอรับ รัสิกาเงยหน้าขึ้นมองไปยังเรือนทำงานของออกพระสีทัศน์ที่ตั้งอยู่อีกฟากหนึ่ง ในใจรู้ดีว่า นางไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว ก่อนจะเดินเข้าไปเผชิญหน้ากับบุรุษผู้ที่จ้องจะจับผิดอยู่เสมอ และขอร้องในสิ่งที่นางไม่มีสิทธิ์จะร้องขอ ราสิกายืนอยู่หน้าประตูห้องทำงานของออกพระสีทัตเป็นครั้งที่สอง แต่ครั้งนี้ความรู้สึกแตกต่างออกไป นางไม่ได้มาเพื่อก่อกวน จากนั้นก็ตัดสินใจผลักประตูเข้าไป โดยไม่ได้ขออนุญาต ออกพระสีทัตเงยหน้าขึ้นจากงานทันที สีหน้าเขาแสดงความแปลกใจที่เห็นนางอยู่ที่นี่ แต่ก่อนที่เขาจะได้เอ่ยปาก รสิกาก็เป็นฝ่ายชิงพูดขึ้นก่อน อีฉันต้องการเงินเพิ่มเจ้าค่ะ นางพูดออกมาตรงๆ ไม่มีอารัมภบทใดๆทั้งสิ้น เขาเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ท่าทีเปลี่ยนไป ไม่มีความประมาหรือความเจ้าเล่ห์เหมือนทุกครั้ง มีเพียงความจริงจังและมุ่งมั่นเท่านั้น ข้าไม่เข้าใจ เจ้าพูดเรื่องอะไร เงินสำหรับจัดงานบุญ ไม่เพียงพอ รายจ่ายบานปลายกว่าที่คาดคิดไว้ในบัญชีเก่า หากไม่ได้เงินเพิ่ม ของที่จำเป็นต้องใช้ อาจจะไม่สามารถจัดซื้อได้ทันเจ้าค่ะ และงานก็จะออกมาไม่สมบูรณ์ เขาวางพู่กันในมือลง ก่อนจะเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างเต็มตัว สายตาจ้องมองมาที่นางอย่างประเมิน นั่นคือความผิดพลาดในการจัดการของแม่หญิงเองไม่ใช่หรือ เหตุใดข้าต้องเป็นผู้รับผิดชอบด้วยล่ะ ใช่เจ้าค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของอีฉัน ที่ไม่อาจคาดทุกอย่างได้อย่างรอบคอบ แต่อีฉันไม่ได้มาเพื่อร้องขอให้คุณพระรับผิดชอบ ในความรับผิดชอบของอีฉัน แต่อีฉันมาเพื่อร้องขอให้คุณพระเห็นแก่หน้าตาของตระกูล และเห็นแก่บ่าวไพร่ทุกคนที่ตั้งใจทำงานนี้อย่างเต็มที่เจ้าค่ะ นางก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะทำงานของเขามากขึ้น แล้ววางสมุดบัญชีฉบับใหม่ที่ทำขึ้นมาเอง ลงตรงหน้าเขา นี่คือบัญชีที่อีฉันทำขึ้นมาใหม่ แสดงรายจ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริง และจำนวนเงินที่ยังขาดอยู่ ทุกอย่างโปร่งใสและตรวจสอบได้ อีฉันไม่ได้ร้องขอเงินเกินจำนวนแม้แต่สลึงเดียว ออกพระสีทัตก้มลงมองสมุดบัญชีนั้น มันแตกต่างจากบัญชีภาพวาดที่เคยเห็นนางทำ แม้ลายมือจะยังไม่สวยเท่าอาลักษณ์หลวง แต่ทุกอย่างถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดเป็นระเบียบอย่างน่าประหลาด เขาเห็นร่องรอยของการแก้ไขการขีดค่า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพยายามความใส่ใจของคนทำ เขานิ่งไปจนรัสิการู้สึกใจคอไม่ดี นางไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ในใจ แม่หญิงต้องการเงินเท่าไหร่ ห้าช่างเจ้าค่ะ มันเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลยสำหรับค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เขาหยิบกุญแจดอกเล็กออกมาจากลิ้นชัก แล้วลุกขึ้น เดินตรงไปยังตู้ไม้สักที่ตั้งอยู่มุมห้อง ข้าจะให้ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ข้อแลกเปลี่ยนอันใดหรือเจ้าคะ ข้าต้องการคำตอบในสิ่งที่ข้าสงสัยมาตลอด เขาหันมาเผชิญหน้ากับเธอตรงๆ ระยะห่างของทั้งสองใกล้กันจนรัสิการู้สึกได้ถึงไออุ่นจากร่างกายของเขา ตัวตนที่แท้จริงของแม่หญิง คือใครกันแน่ เอ่อ อีฉัน อีฉันไม่เข้าใจที่คุณพระพูดเจ้าค่ะ อย่าแซงทำเป็นไม่เข้าใจหน่อยเลย แม่หญิงระเบียบ แม่หญิงระเบียบผู้เชี่ยวชาญงานฝีมือ แต่กลับชงชาได้ขมปี แม่หญิงระเบียบผู้เก่งกาจด้านการจัดการ แต่กลับทำเอกสารของข้าเสียหาย แม่หญิงระเบียบผู้มีความคิดสร้างสรรค์ แต่กลับไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติใดๆเลย แล้วอย่างนี้จะให้ข้าคิดอย่างไรได้เล่า รัสิกายืนนิ่ง พูดอะไรไม่ออก ทุกอย่างอาจจะพังลงในตอนนี้ แต่หากนางพูดความจริง ผลลัพธ์ก็อาจจะเลวร้ายไม่ต่างกันนัก ว่าอย่างไรเล่า ข้ากำลังรอคำตอบจากเจ้าอยู่นะ แม่หญิงระเบียบ เอ่อ อีฉัน อีฉันชื่อรัสิกาเจ้าค่ะ ไม่ใช่ระเบียบ ออกพระสีทัศน์ไม่ได้แสดงอาการแปลกใจออกมาทางสีหน้า เขายังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แต่รัสิกาสังเกตเห็นแววตาของเขาเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความเข้าใจที่เย็นชา ปริศนาที่เขาสงสัยมาตลอดได้ถูกนำมาต่อกันจนสมบูรณ์ในตอนนี้ ทั้งความซุ่มซ่าม ตำรับอาหารพิสดาร หรือแม้กระทั่งฝ่ามือที่ไม่นุ่มนวลเหมือนกุลสตรีทั่วไป พี่ระเบียบหนีตามคนรักไปเจ้าค่ะ ตระกูลของอีฉันกำลังล้มละลาย การดูตัวครั้งนี้เป็นหนทางเดียว ที่จะรักษาเกียรติของท่านพ่อท่านแม่เอาไว้ อีฉันจึงจำต้องทำเจ้าค่ะ เช่นนั้น เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาก็คือการแสดงนะสินะ เจ้าค่ะ ข้าควรจะทำอย่างไรดีกับเจ้า แม่หญิงรสิกา เขาเรียกชื่อจริงของนางเป็นครั้งแรก และมันก็เต็มไปด้วยความเย็นชา จนนางรู้สึกสะท้านไปทั้งตัว ในจังหวะที่รสิกากำลังเอ่ยปากต่อนั้นเอง ประตูห้องทำงานก็ถูกผลักมา โดยไม่มีการขออนุญาต ร่างของคุณหญิงจำปาปรากฏขึ้นที่หน้าประตู สีหน้าเต็มไปด้วยความสงสัย เกิดเรื่องอันใดขึ้น เหตุใดในห้องจึงเงียบผิดปกติ แต่อิน แม่หญิงระเบียบ เจ้าเป็นอันใดไป รสิการู้สึกราวกับลิ้นของตนเองแข็งไปหมด นางไม่กล้าพอที่จะพูดความจริงต่อหน้าผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ ออกพระสีทัศน์หันไปเผชิญหน้ากับมารดาของตน เขาไม่ได้ลังเลที่จะพูดความจริง คุณแม่ขอรับ โปรดทราบไปด้วยขอรับ แม่หญิงผู้นี้มิใช่แม่หญิงระเบียบขอรับ เจ้าพูดอันใด ตาอิน ข้าไม่ได้พูดเล่นขอรับ เมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้น สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไปทันที รอยยิ้มและแววตาที่เคยเปลี่ยนไปด้วยความเมตตา บัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและแข็งกร้าว ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดหวัง แต่เป็นความรู้สึกเหมือนถูกลบเกียรติอย่างรุนแรง ตระกูลของนางถูกหลอกลวงโดยเด็กสามัญที่นางเคยให้ความเอ็นดู เจ้า เจ้ากล้าดียังไง ที่มาเหยียบย่ำเกียรติของตระกูลของข้าถึงในบ้าน ราชิกายืนตัวแข็งอยู่เบื้องหน้าคำประกาศก้าวของคุณหญิงจำปา นางรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบลงในทันที ความเมตตาที่เคยได้รับบัดนี้แปลเปลี่ยนเป็นความเกรี้ยวโกรธที่พร้อมจะแผดเผาและมอดไหม้ นางก้มหน้ายอมรับชะตากรรมของตนเอง โดยไม่คิดจะเอ่ยคำแก้ตัวใดๆ ข้าไม่ต้องการฟังคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อเจ้าไม่ใช่แม่หญิงระเบียบ การมั่นหมายทั้งหมดก็ถือว่าเป็นโมฆะ เก็บข้าวของของเจ้า แล้วก็ออกจากเรือนของข้าไปเสีย เดี๋ยวนี้ ช้าก่อนขอรับคุณแม่ เขาขยับมายืนระหว่างมารดาและรสิกา กิริยานั้นเป็นการปกป้องโดยที่เขาเองอาจไม่รู้ตัว เจ้าจะห้ามแม่หรือตาอิน หรือเจ้ายังคิดจะเข้าข้างสตรีที่หลอกลวงเราทั้งตระกูลงั้นหรือ การหลอกลวงเป็นเรื่องที่ผิดจริง ข้าไม่ได้ปฏิเสธขอรับ แต่งานบุญบ้านที่กำลังจะมาถึงในอีกสองวันเล่าขอรับ งานทั้งหมดสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี ก็เพราะการจัดการของนาง บ่าวไพร่ทุกคนต่างรับรู้ว่านางคือผู้ดูแล หากเราขับไล่นางออกไปตอนนี้ เรื่องราวจะอธิบายต่อคนเหล่านั้นว่าอย่างไรขอรับ ข้าขอเสนอให้การตัดสินโทษของนาง รอไว้จนกว่างานบุญจะเสร็จสิ้น ได้หรือไม่ขอรับ เพื่อรักษาหน้าตาของตระกูลเรา และเพื่อไม่ให้ความตั้งใจของบ่าวไพร่สูญเปล่า เมื่อสิ้นสุดงานแล้ว นางจะไปจากที่นี่ทันทีขอรับ เหตุผลเรื่องหน้าตาของตระกูล มีน้ำหนักมากพอ ที่จะทำให้คุณหญิงจำปาต้องครุ่นคิด นางมองรัสิกาด้วยสายตาชิงชัง แต่ยอมรับว่าคำพูดของบุตรชายนั้นถูกต้อง การสร้างเรื่องอื้อฉาวขึ้นมา ตอนงานมงคลสำคัญนัก คือสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ก็ได้ ข้ายอมเห็นแก่หน้าของตระกูลนะ เจ้ามีเวลาถึงวันพรุ่งนี้ จงทำงานของเจ้าให้เสร็จลุล่วง และเมื่อเสร็จสิ้นงานแล้ว เจ้าจะต้องไปจากที่นี่ทันทีโดยไม่มีข้อแม้ รสิกาได้รับอนุญาตให้พักอยู่ที่เรือนได้อีกสองสามวัน นางกลับมาที่ห้องพักด้วยความรู้สึกที่สับสน นางรอดพ้นจากการถูกขับไล่ แต่เป็นเพียงการยืดเวลาออกไปเท่านั้น ชะตากรรมของนางถูกตัดสินไปแล้ว นางนั่งลงที่โต๊ะเครื่องแป้ง มองเงาของตัวเองในกระจกเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ผู้หญิงในกระจกไม่ใช่แม่หญิงระเบียบผู้สมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่เป็นเพียงหญิงรสิกาผู้โง่เขลาที่ก่อเรื่องราวใหญ่โตจนยากจะแก้ไข เสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นเบาๆ ทำให้หญิงสาวหลุดจากภวังค์ นางคิดว่าเป็นนางแอบจึงเอ่ยปากอนุญาตให้เข้ามา แต่ร่างที่ปรากฏที่หน้าประตูกลับเป็นออกพระสีทัศน์ เขาถือถาดเล็กๆที่มียาหม่องสมุนไพรวางอยู่เข้ามาในห้องด้วย ข้าเห็นเจ้าทำงานหนักมาทั้งวัน เพื่อจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้บ้าง ขอบพระคุณเจ้าค่ะ นางเอ่ยเสียงแผ่ว ทำให้ดีที่สุด แม่หญิงรสิกา อย่างน้อยก็เพื่อตัวของเจ้าเอง เขาหันหลังแล้วเดินจากไป ทิ้งให้หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่กับที่ กับความรู้สึกที่สับสนและอบอุ่นใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้รับความห่วงใยจากเขาอย่างแท้จริง วันทำบุญบ้านมาถึง บรรยากาศในเรือนของออกพระศรีทัศน์เต็มไปด้วยความสงบและเป็นมงคลตั้งแต่รุ่งเช้า ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้อย่างสวยงามและสมบูรณ์ รสิกาทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยสีหน้าที่เรียบนิ่ง นางตั้งใจจะทำภารกิจสุดท้ายนี้ให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนทุกคนที่นางได้ล่วงเกินไป พระสงฆ์ได้เดินทางมาถึงแล้ว แขกเรือซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ และครอบครัวต่างทยอยเดินทางมาที่เรือน ทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นอย่างราบรื่น แต่แล้วที่หน้าประตูเรือน ร่างของสตรีผู้หนึ่ง ในชุดที่ซอมซ่อปรากฏตัวขึ้น นางมองเข้ามาในงานด้วยแววตาที่ตกตะลึงและไม่เชื่อสายตา หัวหน้าบ่าวที่จำหน้าได้ก็รีบวิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปในงาน ตรงไปบอกคุณหญิงจำปาและออกพระศรีทัศน์ คุณหญิงท่าน คุณพระขอรับ แย่แล้วขอรับ ที่หน้าเรือน ที่หน้าเรือนมี มีเรื่องอันใด พูดมาให้รู้ความ แม่หญิงระเบียบ คุณหนูระเบียบตัวจริงกลับมาแล้วขอรับ ทุกสายตาหันไปมองยังหน้าประตู ที่นั่นปรากฏร่างของสตรีผู้หนึ่งในชุดเดินทางเก่าๆ ใบหน้าซีดเซียวและเต็มไปด้วยความสับสน นางคือแม่หญิงระเบียบตัวจริง คุณหญิงจำปาหน้าซีดเผือด ความรู้สึกอัปยศแล่นริ้วเข้ามา จนแทบจะทรุดลงไปกองกับพื้น เกียรติยศของตระกูลที่สั่งสมมาทั้งชีวิตกำลังจะพังทลายลงในวันนี้ ส่วนพระยาเดชากูลและภรรยาก็ยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก มีเพียงสองคนที่ยังคงตั้งสติได้ คือรัสิกาที่ยอมรับชะตากรรมของตนเอง และออกพระสีทัตผู้เป็นเจ้าของเรือน ในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกนั้น ออกพระสีทัตก็เป็นฝ่ายเคลื่อนไหวก่อน เขาเดินตรงไปยังแม่หญิงระเบียบด้วยท่าทีสงบนิ่ง อ๋อ น้องหญิง น้องหญิงระเบียบ เดินทางมาถึงแล้วหรือ เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ปกติทำให้แขกเรือที่กำลังงุนงงเริ่มคลายความสงสัย เขาหันไปทางแขกในงานแล้วกล่าวอย่างสุภาพ ขออภัยท่านทั้งหลายที่ต้องเสียมารยาท พี่สาวของคู่หมั้นข้าเพิ่งเดินทางมาไกล จึงอยู่ในสภาพอิดโรยแบบนี้ ข้าคงต้องขอพาตัวนางไปพักผ่อนก่อนนะขอรับ คำพูดที่เฉียบแหลมของเขาช่วยรักษาหน้าตาของทุกคน และควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ในทันที เขาให้สัญญาณกับบ่าว ให้นำตัวแม่หญิงระเบียบไปยังเรือนพักด้านหลัง ก่อนจะเชิญให้ทุกคนมาร่วมพิธีทำบุญต่อ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับคนในครอบครัวแล้ว พวกเขารู้ดีว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะก่อตัวขึ้นแล้ว หลังพิธีสงฆ์เสร็จสิ้นลง การเผชิญหน้าครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นในห้องโถงส่วนตัวของเรือนพระยาเดชากุล และภรรยาคุกเข่าต่อหน้าคุณหญิงจำปา แม่หญิงระเบียบที่ได้ฟังความจริงทั้งหมดแล้วก็ได้แต่ร้องไห้เงียบๆอยู่ในอ้อมแขนของมารดา เรื่องราวของนางน่าสงสารนัก ชายที่นางหนีตามไป ได้ทอดทิ้งนางไป หลังจากปอกลอกจนหมดตัว นางจึงเดินทางกลับมาบ้านด้วยความอัปยศอดสู คุณหญิงจำปามองภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่เย็นชา นางไม่สนใจเรื่องราวของระเบียบ แต่นางสนใจการหลอกลวงที่เกิดขึ้น เป็นความผิดของข้าแต่เพียงผู้เดียวขอรับคุณหญิงท่าน โปรดลงโทษข้าเถิดขอรับ ในจังหวะนั้นเอง รัสิกาก็เดินออกมาและคุกเข่าลงตรงหน้าระหว่างทุกคน ไม่เจ้าค่ะ ความผิดทั้งหมดเป็นของอีฉันแต่เพียงผู้เดียวเจ้าค่ะ ท่านพ่อท่านแม่ทำไปเพราะรักลูก อีฉันคือผู้ที่ยอมรับการหลอกลวงนี้ด้วยตนเอง อีฉันยอมรับโทษทัณฑ์ทุกประการ และจะไปจากเรือนนี้ทันทีตามสัญญาเจ้าค่ะ นางก้มลงกราบคุณหญิงจำปาที่พื้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วหันหลังเตรียมจะเดินจากไปอย่างสง่างามที่สุด เดี๋ยวก่อน เสียงของออกพระศรีทัศน์เอ่ยขึ้น รสิกาหันกลับมามองด้วยความไม่เข้าใจ เขาเดินมาหยุดอยู่ข้างๆเธอ ก่อนจะหันไปพูดกับมารดาของตนเอง คุณแม่ขอรับ ตอนแรกข้าคิดว่าสตรีที่ข้าต้องแต่งงานด้วยคือแม่หญิงระเบียบผู้สมบูรณ์แบบ แต่คนที่ข้าอยากใช้ชีวิตร่วมด้วย คือแม่หญิงรสิกา สตรีจอมป่วน ผู้ไม่เคยทำสิ่งใดถูกต้องเลย ยกเว้นการทำให้เรือนเงียบเหงา และข้าก็มีชีวิตชีวาขึ้นมา ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง คุณหญิงจำปามองหน้าบุตรชายของตนเองเป็นครั้งแรก ที่นางเห็นแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ข้าไม่ต้องการแม่หญิงระเบียบ ผู้สมบูรณ์แบบตามคำเล่าลือ ข้าต้องการเจ้ารสิกา หนึ่งเดือนต่อมา กลิ่นหอมของเครื่องแกงลอยฟุ้งออกมาจากเรือนครัวของออกพระศรีทัศน์แต่ครั้งนี้มันไม่ได้มีกลิ่นไหม้เจือปนมาด้วยรสิกาในชุดธรรมดากำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารอย่างมีความสุข โดยมีป้าอิ่มคอยให้คำแนะนำอยู่ไม่ห่าง ออกพระศรีทัศน์ในชุดลำลองเดินเข้ามาในครัว มองภาพความวุ่นวายเล็กๆตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม ท่านพี่ วันนี้น้องมีสูตรใหม่มาให้ลองด้วยนะ ขอพี่ดูหน่อยสิ ว่าวันนี้ครัวของเราจะพังพินาศมากน้อยแค่ไหน <laughs> เขาเอ่ยขึ้นแล้วก็หัวเราะออกมา ก่อนจะเดินเข้าไปยืนเคียงข้าง แล้วหยิบแตงกวาในจานเครื่องเคียงขึ้นมาลองชิมดู ราสิกาไม่ได้ตอบว่าอะไร นางเพียงพิงศีรษะ พิงแผ่นอกที่อบอุ่นของเขาอย่างมีความสุข ชีวิตของนางอาจไม่ได้เริ่มต้นอย่างถูกต้องตามแบบแผน แต่มันได้นำนางมาสู่จุดจบที่สมบูรณ์ที่สุด ในเรือนของบุรุษผู้เจ้าระเบียบ ที่บัดนี้ได้เรียนรู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริง อาจจะซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบก็เป็นได้ และนางก็มีความสุข ที่ได้เป็นเพียง คุณหนูจอมซุ่มซ่าม จบบริบูรณ์ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ